ขนาดยังไม่เก็บนะมันก็อยู่ระดับนี้ มันก็อยู่ประมาณ
ตัวนี้ประมาณกี่โลพี่
2.7 น่าอยู่2.7ตัวนี้
ประมาณ2.7 โล
ก็จะได้เก็บ3 โลได้
โอ้ยสวยงามครับคุณผู้ชมดูครับ
เกือบทุกลูก
ใหญ่ขนาดนี้เกือบ ทั่วทั้งแปลงเลยเนาะ
ครับเนี่ยก็ดู
รอบนี้สวยงามมาก
เรา
ครั้งก่อนที่เรามาถ่ายทำกันเนาะ
ครับ
คือจะอยู่ที่แปลงนา
ที่แปลงนาอันนั้นมัน
ทางด้านนู้นนะครับ
ลูกครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ2.6 2.7เหมือนกันแหละไซส์นี้
ประมาณ 2.6 2.7 กิโลนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ กว่าจะได้เจ็บก็ <laughs> คาดว่าน่าจะได้3 โลอยู่เที่ยวเนี้ยเพราะดินมันดีนะเที่ยวเนี้ย ผมปรับปรุงดีกว่าเดิม
เที่ยวนี้ ครับ พี่บำรุงดินอะไรบ้างปุ๋ยอะไรบ้างตรงนี้
ผมใส่ขี้ไก่กับหมู
ใส่ขี้ไก่กับขี้หมู
ขี้หมูครับ
คือเอามาเทใส่แปลงทั่วแปลงเลยใช่ไหมครับ
ครับ เทแล้วก็ให้เขาปั่นดิน
ครับ
ทุกลูกมันได้ทุกลูกเลยเนี่ย ผมปลูกน้อยเท่านี้ไงกลัวมันตลาดไม่ดีก็เลยปลูกน้อย
ก็คือตอนแรกเนี่ยคือโควิดเนาะ
ครับโควิด
เลยกลัวว่าจะตลาดไม่ดีปลูกน้อยกว่าเดิม
ไม่ดี ครับกลัวขายเองมันลำบากครับ
ก็ขายเองลำบากแต่
ตอนนี้เขาก็เหมาหมดแล้ว
ตอนนี้เหมาหมดแล้ว
หมดแล้วมัดจำเรียบร้อย
มัดจำเรียบร้อย
ครับ
กี่เจ้าครับที่มารับ
สามเจ้าเนี่ย
3 เจ้าจากที่ไหนบ้างครับ
ครับ มียโสแล้วก็อุบลสองเจ้า
ยโสธรเจ้าหนึ่งแล้วก็อุบล2 เจ้า
แล้วก็ สองเจ้าเลยตลาดไอ้เจริญศรี
ครับ ตลาดเจริญศรีคือมาเหมาถึงสวนเลย
ครับมาสวน
เขาจะมาเก็บวันที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ว่าผมทำหวานได้ก็โทรบอกเขา
นัด อ๋อถ้าเราทำหวานได้ก็คือโทรบอกเลย
ครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่หวานผมก็ไม่กล้าให้ไงคือว่าเดี๋ยวมันจะเสียลูกค้าเขา มันอยู่ที่ผมทำหวาน
ทำหวานเนี่ยเราใช้เวลากี่วันพี่
ประมาณ 4-5 วันอะอาทิตย์หนึ่งประมาณตีไปอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดเราก็มาเช็คดูไงเช็ค 3-4 ลูกดูถ้ามันหวานก็ส่งเขาไง
ครับไหนลองเล่าวิธีทำหวานให้ฟังอีกครั้งเผื่อว่าคุณผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่
ทำหวานแบบที่สูตรผมทำก็ถ้าแตงผมได้55
ยังไม่รู้
วันใช่ไหม ผมก็จะอ่อยเขาเรียกว่าอ่อยก็ใส่น้อยๆทางน้ำหยดก่อนนะมีทางน้ำหยดมา
ครับ ครับ
พออายุไม่ได้ผมก็จะฉีดเอาสัก3 วันนะแล้วก็งดให้น้ำ
งดให้น้ำแต่ว่าให้ปุ๋ยหวานเนาะ
เพราะ คือฉีดเอาไงฉีดทางใบพอผมฉีดเสร็จผมก็จะครบ3
ฉีดทั้งใบ
วันผมจะมาเช็คดูว่าความหวานได้ไหมถ้าไม่ได้ผมก็ทำอีกอย่างนี้ไง
ครับ
แต่มันอยู่ที่ฝนนะหน้านี้มันหน้าฝนไงก็ไม่กล้ารับประกันถ้าฝนโดนปุ๊บมันก็ความหวานมันจะลดลง
ถ้าโดนฝนความหวานจะลดลง
ครับ
มันเป็นการเจือจางเนาะถ้าน้ำเยอะ
ใช่ใช่อันนี้มันดูดน้ำไวพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าทำหวานแล้วผมจะไม่ให้น้ำนะ
ปกติต้นนี้นี่เปลืองน้ำไหม
ไม่เปลืองไม่เปลือง ไม่ชอบน้ำเราไม่รอดไม่ค่อยชอบน้ำหรอกไม่ชอบน้ำแต่ขาดน้ำไม่ได้นะต้องให้แบบพอประมาณให้เยอะก็ไม่ได้ตายอีก
เมลอนไม่ชอบน้ำ ครับ
ครับไม่ได้ นี่ถ้าอย่างเงี้ยเริ่มลดแล้วเริ่มให้น้อยแล้วเนี่ย วันละ10 นาทีไม่ถึง10 นาทีผมให้ทุกวันถ้าฝนตกก็ไม่ให้เลย
ครับ พื้นที่ตรงนี้ปลูก กี่ต้นครับตอนนี้
1,000 เดียว1,000 ต้นครับ
1,000 ต้น คือออกลูกทุกต้น
ทุกต้น
1,000 ลูก
ครับ
ลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณ 2.6 2.7 กิโล
อยู่ระดับนั้นครับอยู่ระดับนั้นหมดเลย
ครับ
แต่ตอนนี้มันดีดีจริงเที่ยวนี้ดีมาก อย่างนี้ต้องเอาออก <laughs> เอาไว้ไม่ได้เนี่ย
อ๋อไอตัวนี้ออก
เพราะว่าเอาไว้เนี่ยมันจะกินอาหารมันจะโตทันกันแล้วเวลาทำหวานทำยาก
อ๋อครับ
ดูใบเลยใบเท่านี้มันดีมากเลยเนี่ยใบมันใหญ่มันหนา
วันนี้เป็นวันที่ 21 มิถุนายน
21
2563 นะครับคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงต้นฝน
ครับ
มีโรคแมลงอะไรไหมพี่
ช่วงนี้ไม่มีนะกลัวแต่เชื้อราอย่างเดียวเพราะว่าฝนตกบ่อยครับ
ไม่มีโรคแมลง กลัวแต่เชื้อราแต่เชื้อรายังไม่ลง
ครับถ้าเพี้ยไฟเนี่ยก็ไม่มีหรอกตัวช่วงนี้ไม่หน้าฝนไม่เท่าไหร่
ครับ
กลัวแต่เชื้อราอย่างเดียวโคนเน่า แต่ก็ยังไม่เห็นนั่นเนี่ยยังไม่เห็นอยู่ พอฝนตกปุ๊บตื่นเช้ามาผมมันฉีดเลยไงเชื้อรา ไม่งั้นเอาไม่อยู่ นี่อย่างนี้เป็นเชื้อราแต่มันหายแล้วเนี่ย นี่มีบางต้น
อันนี้ก็เชื้อรา
เนี่ยอาการของเชื้อราแต่ถ้ามันหายคือใบมันทะลุเนี่ย
ครับมีบ้างแต่ไม่มาก
นี่ ไม่มากนี่
มีวิธีแก้ไหม
มีก็คือผมตื่นเช้าคือว่าตกเย็นใช่ไหมเช้าฉีด ถ้า
ฉีดอะไร
ฉีดยากันเชื้อราเลย
ยากันเชื้อรา
ผมจะล้างน้ำฝนออกเพราะน้ำฝนไม่ค่อยดีไงมันกลัว มาก แต่ทุกลูกเลยเนี่ยใหญ่ทุกลูกเนี่ย นี่แต่ ลูกนี้ลูกเล็กก็อยู่มันโอ้โหไม่เล็กหรอก2 โลแล้ว
โอ้ตัวนี้2 โลเลยเหรอ
2 โล2 โลนี่ก็2 โลนี่
สุดๆเลยครับแต่ไม่ต้องแกะ
ครับถ้าอย่างนี้นะก็อยู่มันเมื่อเช้ามันมีลูกหนึ่งผมเอาไปนะ พ่อไม่ได้ห่อมาวันทองจอด
ครับ ถุงห่อเนี่ยเท่าไหร่พี่ถุงหนึ่ง
2 บาท2 บาท
ถุงละ2 บาท
2 บาท 35 ตังค์นี่เนี่ยลูกนี้ผมว่าน่าจะเบียด3ไปแล้วมั้งเนี่ย
โอ้3 โลเลยเหรอ
3 โลได้เนี่ย เนื้อมันแน่นเนี่ยนี่3
ป๊าด
โลได้แล้วเนี่ย
สวยสุดๆเลยครับเมลอนเป็นเมลอนอะไรนะเมลอนญี่ปุ่น
มาให้ดู เมลอนญี่ปุ่น1520ผมมั่นใจมากเลยพันเนี้ย
1520เมลอนญี่ปุ่น
ครับ นี่ครับเนี่ย
ครับ
นี่ลูกนี้3 โลได้เนี่ย เจ้านี้ ห่อก็ได้ลืมมันดูลึก สั่งเม็ดมาก็จากเพชรบูรณ์เจ้าของฟาร์มเขา พันธุ์เขาดีนะมันทนต่อโรคทนต่อแมลงพันธุ์เนี้ย
ครับ
ปลูกนอกโรงเรือนได้พันธุ์เนี้ย
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะปลูกเมลอนนะครับก็ พี่เขามีเมล็ดพันธุ์จัดจำหน่ายเนาะพี่
มี ครับมี
จัดส่งทั่วไทย
พันธุ์นี้ดีทนต่อโรคเชื่อ
ติดต่อเข้ามาได้เลย
ลูกใหญ่พันธุ์นี้ลูกใหญ่ พันธุ์นี้ลูกใหญ่ ก็ปลูกหลายพันธุ์นะแต่เธอติดใจพันธุ์นี้ ทนต่อโรคแล้วก็ ยังไงล่ะทนต่อโรคแล้วมัน นี่3 โลกว่าแล้วนี่ อันนี้ประมาณ3 โล 2ได้เลยเพราะว่าผมปลูกมาหลายเที่ยวมันจะวัดด้วยมือได้เลยนะ
อ๋อปลูกหลายเที่ยววัดด้วยมือได้
ได้เนี่ย3 โล
คือถ้าชั่งนี้ก็คือเป๊ะเลยครับ
2แล้ว เป๊ะ เผลอๆ3 กว่าลูกเนี่ย
ป๊าดคุณผู้ชมครับสวยงามมากลูกสวยมากสุดยอด
ถึงหัวออกไม่ได้แล้วมันใหญ่กว่าแล้ว
ครับ
โอเคเลย
ถุงห่อนี้ใช้มานานหลายรอบแล้ว
ประมาณ4 รอบนี้แหละ
โอ้สี่รอบนี้ยังใช้ดีปกติ
คุ้ม ครับ3 โล 2นี่
ดูครับ ดูผิว
นี่มันได้ทุกลูกเนี่ย
ลายสวยงามครับ
ใหญ่ทุกลูกนี่อย่างนี้เนี่ย แต่มันจะมีไซส์2 โล 5 2 โล 6เยอะ
ครับ
กว่าจะได้เก็บก็มีอยู่วัน3 โลเลยได้ 3 โล
อืม
เสียดายปลูกน้อยเที่ยวเนี้ยตัว เก็บ2 เที่ยวไม่ได้เรื่องเลยมีแต่ อยู่ทุนแล้วแต่ได้กำไรนิดหน่อยนะแต่ค่าแรงไม่คุ้มหรอก
ครับ
ผมขายเองไง ที่ไม่ขาดทุนถ้าส่งขาดทุนนะ เขาซื้อถูกไง
ถ้าเราเอาไปส่งเขา
โล
เขากดราคาเราได้ใช่ไหม
10 กว่าบาท เพราะว่ามันโควิดไงเพราะต้องมาขายเอง
ครับ
ขายเองเลยไม่ขาดทุนถ้าส่งเขาเนี่ยขาดยังไงก็ขาด
ครับ
พอมาเที่ยวเนี้ยดีหน่อยเขามาดูมาอะไรพอดีตลาดมันดีแล้ว
เข้าท่ามากเลยครับ
เขาสั่งเขาจะตั้ง2
เนี่ย
ตันนะทั้งหมดนะจะอีกเจ้าหนึ่ง
วูอยากได้ 2 ตัน
แต่ว่าทีนี้พอปลูกว่าพอไม่ถึงพี่ต้องแบ่งๆกันนะแบบงั้นไม่ได้อีกผมอย่างเงี้ย
อืม
แต่ของผมคิดว่ามันจะอยู่มาตัน7 ตัน 8นะ
ครับ
นี่ มัน
เจ้าเดียวต้องการ2 ตันแต่เรามีให้แค่นี้เนาะไม่พอก็เลยแบ่งกันไป
ครับ ลูกละ 3 โลครับ
แบ่งกันไป3 เจ้า
3 เจ้า3 เจ้าแบ่งกันไป
นะครับ
เที่ยวนี้คนมาสั่งเยอะนะสั่งคนละ10 ลูก20 ลูกก็เยอะ แต่ที่เขาเอาเงินมาจำไว้เพราะต้องให้เขาไงกลัวทำให้เขาไม่ได้ไง
ครับ
เที่ยวนี้ดีเที่ยวนี้ ดีมากทั้งตลาดแต่ปลูกอ่ะ
สวยงามมากเลยครับคุณผู้ชมดูจากภาพตรงนี้นะครับ แสงอาจจะย้อนหน่อยนะครับอาจจะย้อนกล้องหน่อย
นี่ลูกนี้ โอ้ลูกนี้ มันจะไม่3 โล 5ไปแล้วเหรอลูกนี้นี่
อ๋อ 3 โล 5ครับคุณผู้ชมลูกนี้
นี่
การันตีชั่งด้วยมือ
ครับนี่ มันใหญ่
ครับใหญ่มากครับ
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ลูกนี้ใหญ่
สุดๆไปเลยครับ
นี่ เมลอนถ้าดินดีมันก็อย่างนี้แหละครับถ้ามันไม่เป็นโรคไม่มีเพี้ยไม่มี เซลลา
ครับ
ดูลาย
คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย 1,000 ต้นจะได้ประมาณ 1,000 ลูก
ครับ
ถ้าขายก็อยู่ที่ลูกละ100 บาท
ครับ มันถ้าทำแรงงานดีแต่ผมคิดว่าของผมอยู่ประมาณ800 ต้นตีไป800 ต้น
ตีไป800 ต้น
ครับ1,000 ต้นอยู่ประมาณ800 ต้นแหละ
ครับปลูก1,000 ต้นตีไปเหลือสัก800 ต้น
ครับ ถ้าขายเองเนี่ยจะดีเลยนะเนี่ยถ้ามีขายเองแบบ นี่มันขายลูกละ100 กว่าแล้วเนี่ย
ครับ
แต่เราขายเป็นกิโลมันก็ โล35มันก็ตก70 บาท80 บาทใช่ไหม มันก็อยู่ระดับนั้นเอง นี่บางต้นมันตายด้วยไงเนี่ย
แต่ว่า คือเรา มีคนมารับมันก็ง่ายอยู่อย่างนึงครับ
ครับง่ายกว่าอย่างไปเลยไง
คือเสร็จสับในวันเดียว
ครับนี่ทุกลูกนี่ใหญ่ทุกลูกเลย
แล้วพื้นที่
มันดีกว่า
จะปลูก
ดี
อีกช่วงไหน
ก็บอกว่าน่าจะพักหน้าดินตอนนี้อีกสักประมาณระยะหนึ่งแหละ
พักหน้าดินก่อน
พักหน้าดินก็จะว่าจะปลูกหมดเลยไงเพราะว่าตลาดมันเริ่มดีแล้วไง
อ๋อคือจะลงพร้อมกันหมดเลย
ลองกันผลเลยว่าจะลงพร้อมกันหมดเลย
อ๋อนึกว่าจะลงอีกข้างหนึ่ง
ครับ เพราะมันมีที่ส่งแล้วไงครับ
ครับ
ที่ผมปลูกมาเพราะว่าผมกลัวไม่มีที่ส่งผมก็เลยปลูกน้อยๆว่าจะขายเองทีแรกนะ ว่าจะตัดไปขายวันละ40-50 ลูกมันก็หมดเองบางทีวันละ100 ลูก
ครับ
ที่สาขาเขาก็โทรสั่งบ่อยนะ พวกปั่นผลไม้เงี้ยพวกแผงผลไม้นะ
อ๋อแผงผลไม้ก็สั่งเหมือนกัน
ครับแถวไอ้อะไรนะสำโรงทาบพวกเนี้ย
ครับ
แต่ทีนี้มีคนเหมาแล้วก็สบายเลย เนี่ยทุกลูกเลยเกือบทุกลูก2 โลหมดแหละ ดีเที่ยวเนี้ย เที่ยวแรกไม่ได้มาถ่ายทำเนาะเที่ยวแรกที่เขาปลูกตรงนี้หมดเลยนะ
ไม่ได้มาเลย
เที่ยวนั้นก็อย่างนี้นะ
ครับ
ข้างบนน่ะแต่นั้น ไม่ได้กำไรหรอกได้อยู่ได้น้อยผมขายเองไงแต่เที่ยวนั้นแหละเที่ยวสองที่มาถ่ายนะไม่ได้เรื่องเลย
อืม อ๋อไอ้นั่นคือเที่ยวสองที่มา
ครับอันนั้นผม
ถ่ายครั้งแรกตอนนั้นอยู่ ทุ่งนาพื้นที่ทุ่งนาเลยตอนนั้น
แต่ครับแต่ผมไม่โทษอะไรนะผมโทษว่าดินไม่ดี
ครับ
นี่อย่างนี้เนี่ย
เพราะว่าบำรุงดินไม่ได้เนอะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ทำนาแบบทำนาจริงๆแล้วเรา
ที่เขาทำ ครับ ครับ ครับทำนา ผมไม่ได้เอาขี้ไก่กับขี้หมูใส่ด้วยไงผมไม่ได้ปรับปรุงดินแค่ปลูกเล่นๆไปผมรู้ว่าตลาดไม่ดีไงว่าปลูกขายเองไงปลูก
อ่า ครับ ครับแต่ก็
แต่มันก็ได้ลูกละ โล6โล7นะแต่ไม่สวยนะยังได้นะลูก2โล3โลมันน้อยไงมันไม่อย่างนี้เนี่ย
โอ้ ประมาณ1 โลกว่าๆโล7 ขีด 8ขีด
ครับโลกว่า โล7ขีด8ขีดส่วนมากอยู่ที่โลละ โล2โล3
อ๋อครับ
มันไม่อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้มันโอ้มีแต่ลูก2โล3โลขึ้นเลยเนี่ย
แต่รอบนั้นก็เหมาหมดเหมือนกัน
โลนั้นผมขายเอง
อ๋อขายเอง
ไปส่งอุบลที่วารินที่เจ้าเขามาเหมากันแหละเขาเอาไป500โลเจ้านั้น
ครับ อืม
มันขายไม่ดีเขาอยากเอาไปขายฝั่งลาวไงทีนี้ โควิดมาเริ่มงดแล้วใช่ไหม
ครับ
เขาอยากได้ของเข้าลาวไงเขามาสั่ง2 ตันมาโอ้ยฟอร์มมีหมดแล้วบอกเขามาเหมาหมดแล้ว
ครับ อ่า
ก็เลยจะแบ่งให้เขาสัก500โลเลย
ตอนที่จะมาปลูกเนี่ยพี่ ไปศึกษาเรียนรู้มาจากไหนครับ
จริงๆอ่ะผมอยู่ที่พันผมเห็นแต่ว่าจริงๆคนปลูกจริงเนี่ยเขาอยู่ที่ไอ้ลพบุรีนะ
อยู่ลพบุรี
คนลพบุรีเขาปลูก
ครับ
ผมไปเห็นว่าเอ้ามันเป็นเมลอนที่แรกผมนึกว่าแตงเนี่ย เพราะมันแตงหรอผมว่าเนี่ยไปดูเอ้าเป็นเมลอน ก็เลยถามว่าปลูกได้ไหมอย่างนี้เนี่ยเขาว่าได้ครับผม แต่ว่ามันต้องมีถุงห่ออย่างนี้นะถ้าใครคิดจะปลูกผมว่าถ้าไม่ห่อไม่ได้ผลหรอกเพราะว่าแมลงวันทองเจาะมันจะเจาะตูด
อืม อ๋อ ครับ
ผมลืมห่อ3ลูกผมตัดไปเมื่อเช้าเจาะทั้ง3
เจาะทั้งสามเลย
แต่พวกห่อมันไม่เจาะ
ครับ
แล้วก็มันไม่ค่อยชอบสีขาวด้วยผมว่า
เพราะว่าแมลงวันมันไปวางไข่ไว้เนาะ
ครับแต่มันคุ้มนะผมว่า2 บาท 5 2 บาท 35 ตังค์นะผมใส่เนี่ยใช้รอบที่4นี้แล้วเนี่ย
รอบที่สี่นี้แล้ว
เฉลี่ยก็ไม่ถึงกี่ตังค์เองเนี่ย
ครับ รอบที่ห้าก็ยังใช้ได้ต่ออีกเนาะ
ครับ ได้เพราะว่าเราจิบมาแล้วก็ซักล้างๆดีก็จิบไป
ครับ แล้วตอนที่เราคิดที่เริ่มจะปลูกเมลอนเนี่ยเราถมที่หมดเท่าไหร่ครับตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่
60,000 ตอนนั้น60,000
60,000
ครับไล่หน่อยๆ 60,000ครับ
ประมาณไร่กว่าๆ 60,000 บาท
แต่ถ้า60,000แต่ถ้าพูดจริงๆก็ แต่ถ้าราคาดีอย่างนี้แล้วปลูกได้อย่างนี้นะคุ้มผมว่า
ครับ
ได้คืน
แล้วทางบ้านเขาว่าไงบ้างครับตอนที่
กลัว
ถมทำใหม่
เขาว่ากลัวขุดดินไปขายอีกเขาบอกกลัวปลูกไม่ได้เรื่อง
ๆอ๋อ ครับ
ผมก็ว่าลองดูผมไปเห็นมาผมว่า ก็เลยลอง
อืม แล้วชาวบ้านแถวนี้พอเห็นเราปลูกเนี่ยช่วงแรกๆเขา
เขาก็ว่ามันทำไม่ได้หรอกเขาบอก
บอกว่าทำไม่ได้เลย
ครับต้องทำโรงเรือนอย่างเดียว
ต้องทำโรงเรือน
ครับผมว่ามันต้องได้สิผมเห็นมาแล้วผมบอกเงี้ย
จะมาปลูกอะไรโล่งแจ้งอย่างนี้
ครับแต่ว่า มันต้องเป็นเม็ดพันธุ์ด้วยนะผมว่าแต่พันธุ์นี้ผมเชื่อเลยแต่
ครับ
รู้สึกว่าเจ้าของเขาเนี่ยเขาทำตลอดนะตลอดทั้งปี
ครับ
เขาว่าเขาปลูกนอกเรือนเขาไม่เคยปลูกในโรงเรือนเลยครับผม
อืม
แต่นอกโรงเรือนเนี่ยอย่างผมเนี่ยมันจะถูกกว่าในโรงเรือนนะอย่างผมเนี่ยว่า35ผมว่ายังถูกนะปกติเขาได้ขายได้40นะ แต่ถ้าในโรงเรือนมันจะประมาณ50 บาทเลยแหละ50 60นู่นแหละ
อืม
สังเกตเขาจะขายแพงในโรงเรือน
ถ้าในโรงเรือนจะขายแพงหน่อย
ครับแต่นอกเรือนมันจะถูกหน่อยแต่ว่าเราได้ผลผลิตเยอะไงโรงเรือนนึงมันปลูกได้น้อย300 กว่าต้นไง
ถ้าเราจะสร้างโรงเรือนงบประมาณมันก็จะมากขึ้นเยอะ
เยอะเยอะ เยอะแต่อย่างนี้เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้นอกเรือนถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยโอ้ยดีกว่าโรงเรือนผมว่า
ครับ
เพราะเราสามารถปลูกได้เยอะไงครับเนี่ย
เพราะว่า ปลูกได้เยอะประหยัดต้นทุนด้วย
ครับ ลูกหนึ่งก็ตีไปว่า2 โล 7 2 โล 7 2 โล 8นี่มันก็โอ้ ถ้าโล35ก็คุ้มนะผมว่า
ครับ
ตกเกือบเป็นลูกเป็นร้อยนะ
คือรอบนี้ก็เขามารับสามเจ้านี่ก็ลูกละ35 บาทเนาะ
35 35
35 บาท
เอาโลละ35ขอเขาว่า 35
1,000 ต้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วพี่กะว่าจะได้ประมาณสักเท่าไหร่
ผมเฉลี่ยต่ำๆนะผมว่าอยู่ประมาณตัน5ตัน6ได้ต่ำๆนะ
ครับตัน5ตัน6 ต่ำ
เพราะว่าถ้าพันต้นถ้าลูกละ2 โลมันก็2 ตันแล้วใช่ไหม
ๆครับ
อันนี้มันไม่ถึงพันต้นหรอกเพราะมันตายบ้างมันก็มีไงบางลูกมันก็อยู่โล7โล8ส่วนมากลูกละ2 โลมันเยอะผมว่าน่าจะได้ตัน
อืม
อยู่ประมาณตัน5ตัน6เนี่ยต้องได้ไง
ครับ
เผื่อๆมันจะได้มากกว่านี้ได้
อืม
เพราะว่ากว่าจะได้เจ็บเนี่ยเพราะว่ามีถึงยัน3 โลเนี่ย
ครับ
ลูก3 โลก็เยอะครับเนี่ยเยอะๆครับเที่ยวนี้ดีมาก
เข้าท่ามากเลยนะพี่ สุดยอดเลย
ลูกโล5โล6แทบจะไม่มีเลย เพราะว่าผมบำรุงดินดีไง ผมเชื่อบำรุงดินดี ผมไปเห็นตัวอย่างเขามาไงเขาบอกว่าใส่ขี้ไก่กับขี้หมูมันจะดีเขาบอก
ครับ
เจ้าของไม่เขาก็ดีนะเขาแนะนำด้วยเขาบอกว่า ถ้าใส่ขี้วัวขี้ควายแต่มันจะดีนะ แต่เพราะว่าลูกเวลาลูกใหญ่อย่างนี้มาเนี่ยมันจะเน่าเลยมันเขาว่าเป็นแบคทีเรียเขาบอก
อืม
มันถ้าฝนตกบ่อยๆมันเป็นเลยนะ
ครับอันนี้คือข้อแนะนำเนาะ
มันในเหมือนขี้ไก่กับขี้หมูเขาบอก เขาแนะนำผมมาไง ผมก็เลยว่าอ๋อ
แล้วเราได้ทดลองใส่หรือยัง
นี่แหละผมใส่ดูเนี่ยผมมาเปรียบเทียบเที่ยวแรกผมก็สวยอย่างนี้แหละแต่มันเน่าเยอะจริงๆนะเที่ยวแรก
เน่าจริงๆด้วย
มันเน่าจริงแต่เที่ยวนี้ยังไม่เห็นเน่าเลย ไม่มีเน่าเลยว่าได้เลยเนี่ยว่าเที่ยวนี้ดี
ครับ
เต็มร้อยเที่ยวนี้
สวยงามมากเลย
ครับดูใบเนี่ย อีกประมาณ ตีไปกับ20 วันได้เก็บก็จะใหญ่กว่านี้อยู่
ประมาณอีกสัก20 วันเนาะ
ครับประมาณ20 วัน มันอยู่ที่ฝนแหละถ้าฝนไม่ตกผมก็วันที่10น่าจะได้ตัดแต่ถ้าฝนตกคงจะเลื่อนไปอีกนิดนึงอย่างนี้นะ
ครับ
มันอยู่ว่าความหวานถ้าความหวานไม่ได้ผมก็ไม่ตัดให้เขา ผมบอกทุกคนไงว่าที่ผมกำหนดวันที่10เนี่ยมีอาจมีเลื่อนนะครับผมบอกเงี้ย
เราความหวานเราเช็คยังไงเราเอามาชิมดูก่อนไหม
ผมจะเอาเป็นมีเครื่องวัดบีบ
อ๋อมีเครื่องวัด
ทำได้14 บิตผมจะให้ผมบอก
ครับ
อย่างน้อยไม่ต้องได้13 14 บิตให้ไป ถ้าต่ำกว่า13 14เนี่ยผมไม่ให้
โอเคครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนท่านใดสนใจนะครับอยากได้ เมลอนนำไปจำหน่ายในตลาดนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ที่
ครับ
เบอร์โทรจะทิ้งไว้ที่ช่อง YouTube นะครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ